สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีฮะอันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนรีสนแทใดๆบนโลกวันนี้คุณผู้ชมนะฮะมาเจอกันในวันเสาร์อีกเช่นเคยนะฮะและแน่นอนว่าเราก็ต้องมาพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะกับการประกวด Miss Supranational ในรอบของ Miss Elegant คุณผู้ชม Miss Elegant นะฮะจะบอกว่าเป็นการประกวดที่ค่อนข้างที่จะดูวุ่นวาย ดูสรวนป่วนแปรดูแบบดูตลกดูกะโหลกกะลาดูเวียนหัวไปหมดนะเมื่อคืนมีการประกวดในส่วนของรอบ Miss Elegant ก็คือให้นางงามเนี่ยออกมาเดินพรมแดงใดๆนะฮะแล้วก็มีการประกาศรางวัล สาม อันดับ คุณผู้ชม ซึ่งจะบอกว่าการประกวดในครั้งนี้นะฮะจะบอกว่า เป็นการประกวดแบบงานโรงเรียน ก็สงสารโรงเรียนอ่ะเพราะว่าบางโรงเรียนคือจัดดีกว่านี้อีกคุณผู้ชมนะฮะคือเมื่อคืนมุมกล้องคือไม่ได้เลยพักมากการปล่อยคิวต่างๆพิธีกรไม่ได้เลย ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการประกวดระดับ International ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการประกวดของเวทีระดับโลก Miss Supra จะสู่ป่าไปเหมือน Miss Earth ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะฮะคือต้องบอกว่าเวที Miss Supra เนี่ยเป็นเป็นเวทีที่มีเงินนะค่อนข้างที่จะมีเงินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจัดทีมงานดีๆจ้างทีมงานดีๆเราคิดว่าอีเวนต์เล็กๆอ่ะมันน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้อีกคุณผู้ชมนะฮะเมื่อคืนคือไม่ได้เลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นรูปของแอนที่ปล่อยออกมาแล้ว Oh my god วันนี้ต้องมา recap ต้องเอารูปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะว่ามันสะพรึงมากมากถึงมากที่สุดเมื่อคืนนางมากับชุดฟ้าได้ๆโอ้โห Oh my god ขนลุกพูดแล้วก็ขนลุกนะฮะแล้วก็จะพาไปดู queen พาไปดู queen นะฮะต้องบอกว่าพูดง่ายๆนะสำหรับเรานะ queen นะพูดแล้วก็ขนลุกอีกแล้วแล้วว่านางดู drop เมื่อคืนนางดู drop นะฮะอืมจะพามาดูบรรยากาศกันนะฮะใครเข้ามาแล้วกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับเมื่อคืนนะครับแอนแอนโทเนียโพซิลเนี่ยแหมพูดชนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่าภาคภูมิใจรู้สึก proud รู้สึกแบบเออภูมิใจที่มีแอนเนี่ยเป็น Miss Supranational คนแรกจากประเทศไทยเพราะว่าเมื่อคืนนางมากับชุดสีฟ้าชุดราตรีสีฟ้าคุณผู้ชมแล้วใดๆจะบอกว่า detail ของชุดอะมัน match กับมงกุฎมาก oh my god สะพรึงที่สุดคือจึ้งใจมากแม่นะฮะไม่มีคำไหนนอกจากจะพูดคำว่าจึ้งแล้วคือกราบมากนะฮะแล้วใดๆมีการปล่อยภาพ lookbook ออกมานะฮะต้องบอกว่าทั่วโลกเห็นเนี่ยต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแอนเธอสวยมากเธอสมมงมากจริงๆสมมงกับการครองตำแหน่งสองปีซ้อนจริงๆคุณผู้ชมนะฮะจะให้ดูรูปนะฮะดูกันไปทีละรูปแบบช้าๆพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมนะฮะเสพความสวยของแอนโทเนียนะฮะอ่ะดูกันที่รูปแรก oh my gosh แม่เจ้า แล้วทุกคนซูมดูที่ตานะ ตานางจะมีความเป็นสีเทาออกฟ้าฟ้าเข้ากับชุดเข้ากับต่างหูมากนะ ชอบคนออกแบบชุดเนาะออกแบบชุดนี้ให้มันมีความแบบเป็น detail อะไรอย่างเงี้ยนะตรงช่วงบนตรงเนี้ย ให้มันแบบ match กับมงกุฎอะมงกุฎมันเป็นรูปสีฟ้าใช่ไหม ดอกไม้สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งเข้ากันมากนะฮะ เนี่ย close up ใดๆ โอ้ my god ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆคือแบบเห็นลุคนี้แล้วคือต้องกด save นะนะฮะต้องกด save เนี่ย อืม อืม inner ได้นะฮะมุมหน้าได้ทุกอย่างคือ perfect การแต่งหน้าโดยพี่น้องฉัตรนะฮะการแต่งหน้าโดยพี่น้องฉัตรฉะนั้นแล้วไม่ต้องพูดถึงความปังมันปังแน่นอนหายห่วง นะฮะ เนี่ย อือ ได้มากแม่ โอ้ my god ดูชุดเต็มนะคุณผู้ชม ความแหวกขาแหวกสูงขึ้นมาหนึ่งนะฮะความมีแบบว่าแหวกนมแล้วก็เป็น detail ตรงแขนลงมานะฮะ match กับมงกุฎมากชอบมากนะฮะคือ story ของชุดคือดีไม่ไม่ต้องแบบคิดอะไรมากมายเอาเป็นแค่แบบว่า story มงกุฎอะไรเงี้ยทำมาให้มัน match กันก็คือจบ นะฮะ สวยมาก ไม่ตาย ชอบจังเลยอ่ะ ลุคนี้คือดีนะฮะดีมาก โอ้ my god ให้ไหม ต้องให้นะต้องให้แล้วจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่มีใครฆ่าแอนโทเนียได้ลงเลยนะคุณผู้ชมไม่มีเลยนะฮะนางกลายเป็นดาวเด่นประจำงานเมื่อคืนเลยอะเพราะว่าต้องบอกว่าผู้เข้าประกวดในปีนี้นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หาความสวยไม่ค่อยเจอ คือมันสวยระดับกลางๆอะมันไม่มีใครสวยสุดหรือว่าสวยเด่นออกมาสักคนนะผู้เข้าประกวดในปีนี้ นะฮะดูแปลกๆนะครับดูแปลกๆอ่ะทีนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศงานเมื่อคืนกันว่าเขาประกวดอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าจะตัดมาเฉพาะบางคนเนาะนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ามุมกล้องค่อนข้างจะเวียนหัวมากนะฮะถ้าเอามาให้ดูหมดก็คือ ต้องกินยาพาราไปสองเม็ดนะแม่นะอ่ะไปดูกัน อ่ะเริ่มกันที่บราซิลนะครับที่หลายคนบอกว่าเป็นตัวเต็งนะฮะตัวเต็งเออก็ต้องบอกว่านางเดินดีนะเดินฉับฉับฉับ ชุดก็คือแหวกขาหนึ่งมากับชุดสีดำนะฮะ อืม เออเออ inner แบบปัว คนนี้โดมินิกันนะฮะได้ที่สามนะครับในรอบ Miss Elegant เออเนี่ยชอบความจิกกล้องของนางเลยบอกว่าชุดโดมินิกันคือสวยมากคุณผู้ชมนะฮะชุดนี้มาจาก the Philippines นะฮะ คนปินเป็นคนทำในชุดนี้ เนี่ยความโยกแล้วนางเป็นแบบสาวผิวสีอะแล้วคือรวบตั้งหม้อคือสวยมากนะฮะ เอกวาดอร์เอกวาดอร์ก็คือสง่าใส่ choke คอขึ้นมานะฮะการทำผมทำให้นางดูสง่ามากเอกวาดอร์ อ่ะโดมินิกัน กินซีนหนึ่ง pose นานมากโดมินิกัน แต่ชุดสวยจริงนะฮะต้องให้อ่ะเอกวาดอร์ เอกวาดอร์ดูสง่านะฮะ ต่อกันที่ The Philippines ฟิลิปปินส์เดินดีนะฮะนางจะ shine on stage มากเวลาอยู่บนเวทีฟิลิปปินส์เนี่ยปินก็คือปินจริงๆอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเฉยๆนะแต่พอเดินโอ้โห ต้องจับตามองนางแล้ว ชุดสีชมพู จะสังเกตได้ว่ามุมกล้องนี่คือแปลกๆนะฮะอันนี้คือตัดมาแล้วนะตัดมาแล้วนะบางช่วงบางตอนนะ นะฮะแต่มันคือแปลกจริงมุมกล้องคือไม่ได้เลยอ่ะอ่ะต่อกันที่ปวยโตริโกนะเมื่อคืนเป็นผู้ชนะไป ปวยโตหน้าผมชุดดีนะสมมงมากเมื่อคืน อืม ชุดคือดีอ่ะนะฮะแล้วหุ่นดีมากคุณผู้ชม แอบอิจฉาคนโปแลนด์เหมือนกันนะคือแบบว่าไม่ต้องใส่แมสเลยอ่ะ เห็นในงานคือไม่มีใครใส่แมสเลยอ่ะ เรื่องราวดีๆเวอร์จริงๆตรงข้ามกับบ้านเรามากเลยอ่ะ อ่ะต่อกันที่ควีนนะฮะมาดูสเต็ปของควีนกัน อืม เออ ควีนก็คือแอบหมองๆนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะกล้องหรือเปล่าเนาะแต่หมองจริงนะฮะ ทุกคนสังเกต คุณป้าเวเนนะจ๊ะสังเกตแม่ป้าเวเนให้ดีคือบุคลิกคือดีงามมากชอบมากคุณผู้ชมนะฮะ คือเท่าๆก็ใช่ว่าแบบจะเท่าเลยนะเท่าแต่ว่านางดูมีของนะเมื่อคืนอ่ะ คือดูสง่าจริงอ่ะอันนี้อเมริกานะฮะ แต่จะบอกว่าผมแดงก็คือ ดูแบบกะโหลกกะลามากแม่คือมันดูไม่แพงอะเวเนเห็นปะ คือเวเนก็คือเวเนอะเนาะเมื่ออยู่บนเวทีก็คือต้องบอกว่าก็ต้องยอมให้นาง บุคลิกคือดีมากนะครับ สง่า มองข้ามความเฒ่าของนางได้เลยเมื่อเมื่ออยู่บนเวทีอ่ะเนี่ย เออ ชอบชุด ดีงาม เวเนจัดเต็มก็คือแบบองค์ลงจริงๆนะฮะ อืมประมาณนี้ทุกคน การจัดงานนะฮะการเดินพรมแดง เป็นพรมแดงที่เหมือนเหมือนไม่ใช่พรมแดง <laughs> นะเป็นพรมแดงแบบว่าพัชราภากรุ๊ปหรือเปล่านะแฟนนางงามแซว ก็ คือมันดูเป็นการจัดงานที่แบบต่ำกว่ามาตรฐานมากในมิสซูป้าเมื่อคืนดูกะโหลกกะลาจริงๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนคนที่ชนะก็คือเป็นปวยโตริโกนะฮะได้ที่หนึ่งที่สองเป็นฟิลิปปินส์นะฮะที่สามก็เป็นโดมินิกันก็เรียกได้ว่าทั้งสามคนก็คือสมตำแหน่งเพราะเมื่อคืนก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันคือสง่ามากนะฮะสมจริงๆนะครับ แต่ที่ชอบก็คือ ป้าเวเน ชอบแม่ป้าเวเนนะฮะแม่ป้าเวเนก็คือดูสง่าบุคลิกดีเวลาเดินมากนะแล้วคือเดินปิดท้ายเรียกได้ว่าแบบเดินให้เด็กมันดูจริงๆนะครับเดินให้เด็กมันดูนะเรียกว่าเลิศมากในส่วนของควีนนะฮะเมื่อคืนสำหรับเรานะ เราคิดว่า นางดูหมองดูหมองลงนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะนะฮะคอมเมนต์กันได้นะครับว่าคิดยังไงกับควีนเมื่อคืนบ้างแต่สำหรับเราเราคิดว่านางดูหมองไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะชุดเป็นเพราะมุมกล้องเป็นเพราะการแต่งหน้าทำผมหรือเปล่านะฮะดูหมองไปเลยคือ ดูไม่มีออร่า จริงๆไม่มีออร่า พูดง่ายๆนะว่าถ้าเทียบกับการประกวดในบ้านอย่างเวที Miss Universe Thailand เรายังมองว่าตอนที่นางเก็บตัวที่ Miss Universe Thailand ดูปังปุริเยกว่านี้อีกแม่ นะครับ อืม ซึ่งเราคิดว่า ทีมทีมที่ทำให้ควีนไปไปประกวดอ่ะเขาดึงศักยภาพของควีนออกมาอย่างไรเราก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ศักยภาพมันยังไม่ถึงอ่ะคุณผู้ชมเราคาดหวังไปมากกว่านี้นะฮะศักยภาพของควีนเราคิดว่านางมีศักยภาพที่ดีแต่ว่าต้องการที่จะมีทีมที่แบบว่าดึงศักยภาพตรงนั้นของนางออกมา ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราคิดว่า drop กว่าตอนประกวด Miss Universe Thailand ซะอีก นะครับ คือทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมว่าไปประกวดระดับ International ประกวดระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับมันควรที่จะต้องมีพัฒนาการขึ้นมากกว่าตอนประกวดในบ้านแต่นี่กลับกลายเป็นว่าตอนประกวดในบ้านดูดีกว่านะฮะอันนี้สำหรับเรานะความคิดของเรานะครับ แล้วชุดนี้จะบอกว่าเป็นชุดเดียวกับวีนาตอนที่ใส่ประกวด Miss Universe Thailand ในรอบของ Gala Dinner นะครับเป็นชุดเดียวกันเลยนะฮะแล้วเรียกได้ว่าลุคก็คือลุคเดียวกันหวีเปียกเหมือนกันนะครับรองเท้าดำเหมือนกันอ่ะพูดถึงเรื่องเรื่องรองเท้าเราจะบอกว่าควีนเนี่ยนางควรที่จะ ใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบว่าเสริมแพลตเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแพลตฟอร์มข้างหน้าขึ้นมาคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มข้างหน้าขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้นางดูสูงดูสง่ากว่านี้นะฮะแต่พอตอนนี้เป็นแบบว่าเป็นพื้นราบปกติมีแค่ส้นข้างหลังอ่ะมันเลยทำให้นางแบบ ดูไม่ค่อยสง่านะฮะเพราะว่าส่วนสูงของนางก็ไม่ใช่คนที่สูงมากมายนะครับสำหรับเราเราคิดอย่างนี้นะนะฮะควรจะใส่รองเท้าที่มันเสริมเสริมให้นางดูสง่ามากกว่านี้นะฮะเสริมข้างหน้าด้วยเสริมข้างหลังด้วยนะฮะจะดูดีนะครับ พูดง่ายๆนะว่าถ้าเปรียบเทียบกันอะ สำหรับชุดเนี้ย เราก็ต้องให้วีนา <laughs> นะฮะพูดตามตรงว่านางใส่แล้วดูดูเต็มกว่าดูสวยกว่านะครับอืม ประมาณนั้น นะ อืมแต่ก็เป็นเป็นกำลังใจให้นางแหละนะครับ ไม่อยากให้กดดันไม่อยากให้ เอาแรงกดดันมาทำให้ตัวเองทำไม่ดีอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าการที่จะ back to back พูดพูดตรงๆว่ามันก็ยากนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปถึงรอบห้าคนได้อะไรเงี้ย มันก็จะถือว่า เป็นการดีนะฮะเป็นถือว่าเป็นรอบลึกๆอะทำไงก็ได้ให้เข้ารอบลึกที่สุดแต่เรามองว่า Queen ออร่าได้มากกว่านี้นะฮะในความคิดเห็นของเรานะ อ่ะทีนี้ไปต่อในส่วนของ Mister Supranational กันบ้างนะพูดถึงผู้ชายกันบ้างนะฮะในส่วนของผู้ชายก็ต้องบอกว่า <coughs> หาคนหล่อเนี่ย ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะฮะคือเวที Miss Supra ในปีนี้มาตรฐานของผู้เข้าประกวดเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าปกติมากถึงมากที่สุด นะฮะหาคนหน้าตาดีแบบอืม ยากนะฮะ แต่คนที่สะดุดตาจริงๆอ่ะเราให้เป็นเบเนซุเอลานะฮะเบเนซุเอลาคนนี้จะบอกว่าคือหน้าตารูปร่างของนาง นึกถึงตุ๊กตาบาร์บี้แบบบาร์บี้เคนเลยอ่ะคือดูดีมากแล้วคือเป็นเจ้าชายมากคุณผู้ชมรูปแต่ละรูปนะครับก็ต้องบอกว่าสะพรึงสะพรึงจริงๆแม่แบบตาแตกอ่ะนะดูที่หุ่นโอ้ my god ซิกแพคกล้าม หน้าตาอกเอิกใดๆโอ้ my god เลิศ เลิศ จริงๆเนี่ย หุ่นดีมากแล้วคือผิวคุณดีอ่ะ สีผิวดีนะฮะ โอ้ my god หน้าดี ใส่เชิ้ตก็แบบว่าดูหล่อถอดก็แบบหล่อ ใส่ก็แบบหล่อ อ่ะอันนี้เป็นสูทนะฮะใส่สูท ดูดีเนาะ ได้เลย นะฮะ close up โครงหน้าคืออะไรที่ติเลยอะคุณผู้ชมนะฮะ อืม ดีมาก ดีมากจริงๆอ่ะชุดว่ายน้ำนะฮะ ขนลุกเลยแม่ <laughs> ขนลุก สะพรึงอ่ะ โอ้ my gosh หน้าตาคือยั่วมาก ทุกคนดูหน้านางสิคือยั่วมากเลยอะแบบ ไม่ไหวแล้วอะ นะฮะ อันนี้เข้ากองประกวดนะครับ เห็นปะไม่หลอกดาว ไม่หลอกดาวดูดีนะฮะ ประกบเพื่อนใดๆก็ต้องบอกว่ากินเรียบนะ นะฮะ เนี่ย ข้างๆน่าจะเป็นปอร์โตริโกมั้งแล้วก็อเมริกานะครับ กินเรียบ ดุจเทพปั้น ดุจสวรรค์สร้าง คุณผู้ชม เป๊ะไปหมดนะ หาคนดูดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ในรูปนี้มีต้นกล้าด้วย คุณผู้ชม เวเนต้นกล้านะฮะ ปวยโต อินโด อเมริกา นะฮะ เออ ก็สะดุดตาที่เวเนคนแรก ที่สุดนะ สำหรับต้นกล้าต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ากองมา กล้าพูดได้ได้เลยนะว่านางเป็นคนที่ ดูจากรูปกับตัวจริงก็คือไม่หลอกดาวนะฮะไม่หลอกดาวนะครับแล้วก็ดูนางดู joy กับเพื่อนเข้ากับเพื่อนได้ดีอะไรเงี้ยนะฮะเออก็ดูมีความสุขในการประกวดเนาะ แต่ว่าก็บอกว่าในในเรื่องของการประกวดนะครับ ในเรื่องของหุ่นเราก็ยังเป็นรองอยู่นะฮะอันนี้ก็พูดตรงๆนะครับ อันนี้เซลฟี่กับเพื่อนฮะต้นกล้านะฮะเวเน อินโด อะไรอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมก็สะดุดที่เวเนคนแรกคุณผู้ชมนะฮะ แต่ก็ต้องพูดนะว่าหน้าตาของประเทศไทยนะครับก็ไม่แพ้นะฮะหน้าตานะฮะไม่แพ้เลย เออแต่อาจจะ drop ในเรื่องของหุ่นอย่างที่บอกไปนะครับประมาณนี้ แล้วสะดุดตาแค่เวเนนะฮะ ถ้าใครจะมงมิสเตอร์ซูเปอร์เราให้เวเนซุเอลาจ้ะ เลิศ จริงๆเลิศสิบสิบสิบนะฮะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับการพูดถึงงานเมื่อคืนเนาะ Miss Elegant นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการจัดงานเมื่อคืนนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้เนาะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะถ้ามีอะไรมาอัปเดตอีกก็จะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ